ดีครับ สวัสดีครับ อาจารย์ก๋วยเตี๋ยวเลขเทวดานะครับ ขอต้อนรับสู่บ้านดาวนำโชคของอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์นะครับกับทีมงานนะครับ เป็นยังไงมั่งครับที่ผ่านมาเจ๋ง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 นะครับ ทักษะโอเค ขอแนะนำตัวอาจารย์ก่อนนะครับ อาจารย์สอนอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาตินะครับ สาขาบางขุนนนท์นะครับ ทุกวันอาทิตย์ และช่วงนี้อาจารย์ต้องขอหยุดยาวนิดนึงนะครับ เพราะว่าจากสถานการณ์โควิดนะครับ ของอาจารย์ต่ายก็เช่นกันนะครับ เดี๋ยวรอให้ทุกอย่างกลับมาปกติเหมือนเดิมแล้วอาจารย์จะแจ้งให้นะครับ แต่ออนไลน์ก็ยังสอนอยู่นะครับ ใครสนใจก็ติดต่ออาจารย์ได้นะครับ เรามาดูผลงานนะครับ เรามาดูผลงานกันนะครับ ของเลขปฏิทินเอาไปไหนแล้วเลขปฏิทินอ๋ออยู่นี่นะครับ เลขปฏิทินนะครับที่ผ่านมานะครับ เรามาดูผลงานของอาจารย์ต่ายในเล่มนี้ก่อนนะครับ เริ่มมกราเลยนะ สิบเจ็ด มกรามาถึงก็เข้าเลย สาม นะครับ เลขที่ออกคือ สามเก้าห้า นะครับ กับ หนึ่งห้า ในปฏิทินคือ เก้าห้า กับ ห้าหนึ่ง แล้วก็ สาม ตัวคือ เก้าสามห้า ต่อไปงวดวันที่ สิบหก กุมภานะครับ สิบหก กุมภาคือเลข สาม กับเลข เก้า นะครับ ออก หกศูนย์สาม กับ สามเก้า ปฏิทินคือ สามเก้า นะครับ ต่อไป หนึ่ง มีนานะครับ หนึ่ง มีนาคือ ห้า กับ เจ็ด นะครับ เลขที่ออกคือ ห้าสามแปด กับ เจ็ดสาม ในปฏิทินคือ เจ็ดสาม กับ สามแปด นะครับ ต่อไปงวดวันที่ หนึ่ง เมษายนนะครับ ได้เลข เจ็ด นะครับ เลขที่ออกคือ สองเจ็ดศูนย์ กับ ศูนย์ห้า ปฏิทินคือ ห้าศูนย์ นะครับ ต่อไป สิบหก เมษายนนะครับ เลขเด่นคือ ห้า กับ เจ็ด เลขที่ออกคือ เจ็ดแปดเจ็ด กับ ห้าสิบหก เลขในปฏิทินคือ แปดเจ็ด นะครับ อ่า ต่อไปพฤษภาครับ ติดๆเลยครับ มีเลขเด่นคือ สอง กับ แปด เลขที่ออกคือ สองเจ็ดสอง หนึ่งแปด เลขที่ออกคือ สองเจ็ด ครับ อ่า มาวันที่ สิบหก เลยนะครับ เลข สิบหก เลขเด่นคือ เก้า กับ หนึ่ง นะครับ ปฏิทินคือที่ออกคือ ห้าเจ็ดเก้า กับ หนึ่งสี่ ปฏิทินคือ สี่หนึ่ง กับ เก้าเจ็ด ครับ อ่า เรามาดู หนึ่ง มิถุนาต่อเลยนะครับ เลขเด่นก็คือเลข ห้า นะครับ เลขที่ออกคือ เก้าเจ็ดสอง กับ สี่ห้า เลขที่ออกคือ ห้าสี่ ข้างล่างก็ออก หกสองศูนย์ นะครับ เป็นเลขกลับ ต่อไปงวดวันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับ เลขเด่นคือ หก เลขที่ออกคือ แปดหกหนึ่ง กับ หนึ่งเจ็ด เลขที่ออกคือในปฏิทินคือ หกหนึ่ง นะครับ ต่อไป หนึ่ง กรกฎานะครับ เลขเด่นคือ หนึ่ง เลขที่ออกคือ ห้าหนึ่งเจ็ด กับ สองเก้า ปฏิทินคือ เจ็ดหนึ่ง นะครับ ต่อไปงวดวันที่ สิบหก กรกฎานะครับ เลขเด่นคือ ห้า เลขที่ออกคือ เจ็ดสองห้า เจ็ดศูนย์ ในหนังสือคือ สองห้า กับ สองเก้าห้า โอเคครับ ต่อไปเลขวันที่ สิบหก เลยนะครับ สิบหก สิงหาเลขเด่นมา สาม ตัวแล้วพร้อมกันเลยคือ สองสามเจ็ด นะครับ เลขที่ออกคือ เจ็ดห้าศูนย์ แล้วก็ สองสาม ในปฏิทินคือ สองสาม นะครับ งวดวันที่ หนึ่ง กันยาก็ต้องตามต่อนะครับ ถ้าออกเราก็จะมาบอกท่านเหมือนเดิมนะครับ แต่ ใครที่สนใจ ที่เหลือนะครับก็คืองวดที่จะถึงนี้จนถึงธันวานะครับอาจารย์ต่ายไม่มีเล่มนี้ให้แล้วนะครับแต่จะมีไฟล์ภาพนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับติดต่ออาจารย์ต่ายได้เบอร์นี้นะครับอ่า เบอร์นี้นะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์นะครับ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หกนะครับ ไอ ดี ไลน์ คือ เก้า สาม ห้า เก้า หนึ่ง ห้า นะครับอ่ะ capture เลยนะครับถ้าใครสนใจปฏิทินของอาจารย์ต่าย นะครับ อ่ะโอเคนะครับหนึ่ง สอง สามแป๊ก เป็นไงครับที่ผ่านมาถือว่า ผลงานอาจารย์ต่ายในปฏิทินไม่ธรรมดาถูกไหมครับทีนี้ เราก็มาดูผลงาน เลขเด็ด ตาทิพย์ นะครับของงวดวันที่สิบหก นะครับกันยา นะครับ เลขที่ออกข้างล่างนะครับงวดนี้ของอาจารย์ต่ายเข้าข้างล่างสองกับสามแต่ไม่ใช่ข้างล่างตัวเดียวมีสามตัวด้วยนะครับสามตัวสี่ สอง หนึ่ง นะครับแล้ววันนั้นวันพระเห็นไหมครับเลขตอง ออกมาตองหกด้วยนะครับอ่ะ อันนี้เลขของเลขเด็ดตาทิพย์ถ้าใครอยากรู้ว่าวันที่หนึ่งกันยานะครับออกอะไรตามไปดูนะครับใน เลขเด็ดตาทิพย์นะครับอ่ะทีนี้เรามาดู ต่อไปเลขดับบน นะครับดับบนของอาจารย์ต่าย นี่ครับเลขดับบนของอาจารย์ต่ายนะครับ ดับบนเลขออกห้าศูนย์นะครับห้าศูนย์ในนี้ไม่มีนะครับอ่านี่ครับถือว่าสอบผ่านนะครับอ่าใน ช่องของเลขดับบน ครับต่อไปเลขดับล่างที่แฟนแฟนขอมาอาจารย์ต่ายอาจารย์ต่ายทำให้งวดแรกก็โชว์เลย โชว์เลขให้ดูเลยครับ ไม่เข้านะครับเลขออกสองสาม นะครับ แต่มีเลขสามสองเห็นไหมครับแต่เลขตรงๆสองสามไม่มีถือว่างวดแรกของอาจารย์ต่าย ไม่ธรรมดาไม่มีนะครับถือว่าผ่านนะครับสอบผ่าน เอาครับตอนนี้จะมีคลิปดับล่างเพิ่มมาอีกหนึ่งคลิปของอาจารย์ต่ายนะครับทำให้กับแฟนคลับโดยเฉพาะเลยนะ ทีนี้ เราก็มาดู ทักษาพารวย เต้นเต้นนะเต้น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  มาแล้วครับทักษาพารวยเป็นเป็นยังไงมั่งครับทักษาพารวยของอาจารย์ก๋วยเตี๋ยว นะครับแต่เลขคำนวณโดยอาจารย์ต่ายนะครับอาจารย์มีหน้าที่มาบอกแค่นั้นเองนะครับแล้วก็จับไพ่ที่ดีๆให้กับท่านผู้ชมนะครับเลขที่ออกจะมีวันนี้ออกสามรัฐเลยนะครับงวดนี้มีทั้งออมสินคือสีชมพูนะครับธกสสีเขียวแล้วก็รัฐบาลสีน้ำเงินเห็นไหมครับเอาของธกสก่อนนะครับห้าหนึ่งแต่ธกสออกหนึ่งห้านะครับออมสิน ของวันศุกร์หกศูนย์เห็นไหมครับหกศูนย์แต่ออกศูนย์หกนะครับของออมสินนะครับก็ลองดูของรัฐบาล ออกของคนวันจันทร์เห็นยังครับวันจันทร์วันนี้สองสามเห็นยังครับ ตรงๆไม่ต้องกลับนะครับต่อไปของคนวันศุกร์ อ่าไม่ใช่สิพฤหัสนะครับของวันของวันพฤหัสรัฐบาลออกห้าศูนย์ข้างบนตรงๆเลยไม่ต้องกลับเหมือนกันงวดนี้นะครับเป็นไงครับ สำหรับทักษาพารวยอ้าวของวันที่หนึ่งกันยาเอายังไงกันเอาเลยไหมยังยังยังค้างไว้ก่อน <laughs> เล่นเหมือนกับอาจารย์ต่ายมั่งเดี๋ยวไม่สนุก <laughs> หัวเราะก่อนครับหัวเราะก่อนนะครับใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวทักษะเดี๋ยวอาจารย์จะจับไพ่ให้แล้วก็ อ่า จะจับไพ่ให้แล้วก็จะบอกให้ว่ามีอะไรมั่งเอาแต่ตอนนี้เนี่ยอาจารย์อยากจะชวนให้ทำบุญก่อนนะครับ ฟังนิดนึงนะครับงานบุญของอาจารย์ต่ายนะครับกับอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ทีมงานตอนนี้มีอยู่ประมาณสามบุญอยู่นะครับแต่ที่เร่งด่วนตอนนี้เนี่ยก็คือ องค์พระแม่โพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมนะครับหลายๆท่านอาจจะได้รับไลน์จากอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวแล้วนะครับ เจ้าภาพเดิมสร้างไม่สำเร็จนะครับสร้างไม่สำเร็จแล้วก็ ทางวัดขอความร่วมมือหรือมาบอกบุญให้อาจารย์ต่ายนะครับอาจารย์ต่ายก็เลยรับนะครับแต่ตีงบประมาณมาเนี่ยสองแสนนะครับประมาณ สองแสน กว่านิดๆนะครับ ก็ตีเลขกลมๆก็คือ สองแสน นะครับก็ตอนนี้ก็เริ่มทยอยบอกบุญแล้วอาจารย์ก๋วยเตี๋ยวก็บอกบุญใน ในส่วนของอาจารย์นะครับก็บอกไปทางไลน์นะครับความสูงก็สูงสิบสี่เมตรนะครับแล้วก็ความกว้างของหน้าตักก็คือ เก้าจุดเก้า เมตรนะครับก็ถือว่าเป็นองค์ใหญ่สูงโอ้โหตึกสามชั้นได้มั้งนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็นั่งอยู่บนดอกบัวนะครับอาจารย์ก็อยาก เ, เชิญชวนนะครับเชิญชวนให้มาร่วมบุญกันนะครับเล็กน้อยก็ได้เยอะๆก็ได้นะครับแต่ ให้มาร่วมกันแล้วกันนะครับถ้าใคร สร้างหมื่นหนึ่งขึ้นไปนะครับองค์ละหมื่นขึ้นไปเนี่ย ทางอาจารย์ต่ายจะสลักชื่อให้อยู่ตรงฐานของพระแม่กวนอิมนะครับก็ลองดูนะครับใครมีปัจจัยมากก็ร่วมช่วยกันเพราะว่างบมันใช้เยอะเหมือนกันแล้วก็รับปากทางวัดแล้วแต่อาจารย์มั่นใจว่าเจ้าภาพคนใหม่ก็คืออาจารย์ต่ายกับทีมงานนะครับอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์คิดว่าสำเร็จแน่นอนและสำเร็จได้เพราะสายบุญของอาจารย์ทั้งหลายนะครับก็ขอให้ร่วม ร่วมด้วยช่วยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตั้งอยู่ที่วัดคลองคูนะครับที่จังหวัดพิจิตรนะครับ ที่ที่เดียวกับที่พวกเราเคยร่วมกันสร้างปู่ฤาษีมานะครับไม่ว่าจะเป็นปู่ฤาษีนรอดนะครับนเรศนะครับปู่ เกี่ยวกับปู่ร้อยแปดที่อาจารย์สร้างนะครับแล้วก็ปู่หลายๆองค์หมอชีวกที่อาจารย์ต่ายสร้างปางเปิดโลกนะครับล่าสุดที่เสด็จมาก็สำเร็จ ห้าหมื่น อันนั้นก็สำเร็จนะครับเที่ยวนี้ สองแสน ก็อยากรบกวนนะครับขอสายบุญสายบารมีมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับนะครับช่วยกันใครมีทรัพย์น้อยก็น้อยส่งมาน้อยทำบุญกันน้อยนะครับที่มืดก็ขอให้พระแม่ประทานพรให้สว่างนะครับใครที่ติดอะไรก็ขอให้ไม่ติดนะครับใครที่ร่วมบุญก็ขอให้พระแม่จงช่วยนะครับให้พวกเขาเหล่านั้นนะครับมีแสงสว่างมีทางรอดนะครับกับภาวะที่ ตรงนี้นะครับ ก็ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับอาจารย์อยากเชิญชวนนะครับอีกอันนึงก็คือ อ่าเรื่องของ โรงพยาบาลสงฆ์นะครับตอนนี้เนี่ยเท่าที่คุยกับอาจารย์ต่ายเนี่ยก็คือได้หลายเครื่องแล้วนะครับแต่เดี๋ยวให้อาจารย์ต่ายมาบอกแล้วกันในคลิปของอาจารย์ต่ายเลขเด็ดตาทิพย์นะครับเดี๋ยวอาจารย์ต่ายเขาจะบอกให้นะครับแล้วก็เห็นอาจารย์ต่ายซื้อเครื่องวัดออกซิเจนมีแมสลังนึงนะครับเดี๋ยวให้อาจารย์ต่ายมาแนะนำว่ามีอะไรมั่งแล้วกันนะครับแต่ก็ได้ได้ซื้อเครื่องช่วยหายใจแล้วนะครับ แต่ขอบอกว่ายากมากกว่าจะได้หนึ่งเครื่องอาจารย์ช่วยกันจองเนี่ยหนึ่งอาทิตย์บางทีไม่ได้เลยนะครับส่วนใหญ่จะได้จากอาจารย์ต่ายนะครับเขาให้อาจารย์ต่ายนะครับอาจารย์ก๋วยเตี๋ยว ได้มาจองเหมือนกันแต่ก็ยังไม่มีกระทุ้งไปอยู่เรื่อยแต่ก็ไม่ได้นะครับอาจารย์ต่ายฝีมือครับได้ตลอดเลยนะครับสองเครื่องสองเครื่องก็ได้แล้วนะครับนะครับก็จะ ถึงเวลาเนี่ยจะลง Facebook ให้หรืออาจจะบอกถ้ามาอัดทันนะครับใน YouTube เราเราก็จะบอกล่วงหน้านะครับถ้าใครอยากไปไปมอบด้วยกันก็ลองไปดูที่โรงพยาบาลสงฆ์แต่วันไหนเนี่ยเดี๋ยวให้อาจารย์ต่ายมาบอกอีกทีนะครับยังไม่ได้กำหนดวันแล้วก็ยังรอเครื่องอยู่นะครับอ่ะอันนี้บุญที่สองนะครับส่วนบุญที่สามก็จะเป็นเรื่องของ อ่าลงเอ่อพระบาทน้ำพุนะครับตรงนั้นก็ ช่วยผู้ป่วยโรคเอดส์นะครับทางอาจารย์ต่ายก็รวบรวมเงินเหมือนกันก็จะมีเงินส่วนหนึ่งให้กับพระบาทน้ำพุนะครับ บุญ สร้างเถอะครับนะครับอาจารย์อยากเชิญชวน เรามาสร้างบุญกันเพื่อ ชาตินี้กับภพหน้านะครับ เอาไปในเรื่องของบุญล้วนๆนะครับอ่ะ หมดแล้วทีนี้ก็มาถึงเวลาของทักษาแล้วครับว่างวดวันที่หนึ่งกันยา เลขของทักษาจะมีอะไรนะครับเสียงคงดังขึ้นแล้วนะครับ อ่ะแตนแตนมาแล้วครับทักษา นะครับ ทักษะของวันที่หนึ่งนะครับอ่า ทักษะของวันที่หนึ่ง นะครับ ของงวดวันที่หนึ่งกันยา อาจารย์กลับแล้วครับแตนแตนมาแล้วครับมาแล้วครับ นะครับ ทักษะของวันที่หนึ่งนะครับเราจะมาเริ่มกันที่วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์มีเลขหนึ่งสาม หนึ่งสี่ แปดเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งนี่สำหรับคนวันอาทิตย์นะครับอาจารย์ได้ไพ่ The Devil นะครับไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใบที่สิบห้านะครับคราวที่แล้วเห็นเห็นแฟนคลับถามว่าอาจารย์บอกไม่ครบอ่ะเอาไปนะครับหนึ่งห้านะครับไพ่ใบนี้เป็นเลขสิบห้านะครับ Devil ไพ่ใบนี้หมายถึงความลุ่มหลงนะครับความทะเยอทะยานความอยากอยากได้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการงานช่วงนี้คน Devil ก็อาจจะเรื่องของ ความหลงนะครับอาจจะหลงงานนะครับแต่ไพ่ใบนี้มันไม่ไม่บางครั้งไม่ได้บอกว่าเรื่องเรื่องงานนะครับมันอาจจะไปหลงเรื่องของความรักมากกว่านะครับถ้าถ้าเรื่องงานก็อาจารย์ตีไปว่าหลงงานแล้วกันนะครับถือว่าเป็นความหลงแล้วกันนะครับหรือถ้าอยากจะบ้าก็บ้างานไปเลยนะครับสำหรับคนที่บ้างานแต่ในเรื่องของการเงินนะครับก็จะได้ตามจังหวะของการที่เราได้งานมานะครับส่วนเรื่องของการเงินนะครับ เอ่อเรื่องของความรักก็ต้องระวังนะครับเพราะไพ่ใบนี้เนี่ยเรื่องของความรักจะเป็นความรักที่เอ่อไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับไม่ไม่ไม่เท่าเอ่อหมายถึงว่าใครที่มี กำลังจะมีคู่ก็ตัดสินใจก่อนนะครับเรื่องดีๆนะครับเพราะอันนี้หมายหมายถึงความลุ่มหลงนะครับลุ่มหลงมัวเมา นะครับ แล้วก็ในเรื่องของสุขภาพก็ระวังเรื่องของเพศสัมพันธ์นิดนึงนะครับ พวกเพศสัมพันธ์นะครับระวังเรื่องสุขภาพด้านนั้นมากกว่านะครับส่วน ก็ถือว่า อ๋ออีกความหมายหนึ่งคือเรื่องของหวยด้วยอาจจะบ้าหวยด้วยช่วงนี้นะครับเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีเพราะนั้นอาจจะเอาเลขของพวกนี้ไปเสี่ยงโชคด้วยนะครับโอเคนะครับต่อไปเรามาเลขของวันจันทร์แล้วกันนะครับวันจันทร์คือสองสอง สองสี่ สองห้า สองแปด สองเก้า นะครับอ่าได้ไพ่อะไรเอ่ยได้ไพ่ Hierophant นะครับ The Hierophant นะครับไพ่ใบนี้เป็นไพ่สังฆราชนะครับเขาบอกว่าคนวันจันทร์ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของการงานนะครับที่เอ่อต้อง ต้องมีการติดต่อและมีของความช่วยเหลือนะครับหรือให้ความช่วยเหลือแก่บริวารหรืออาจจะมี ปัญหาของบริวารที่จะมาทำให้เราต้องแก้ไขปัญหาให้เขานะครับก็ถือว่า สามารถแก้ปัญหาได้เพราะถือว่าเป็นไพ่ดีนะครับใช้ความรู้ความสามารถไปแก้ปัญหาให้เขานะครับส่วนเรื่องการเงินนะครับการเงินก็ไพ่ใบนี้ก็บอกแล้วว่ามันเป็นไพ่ดีเพราะฉะนั้นการเงิน ที่ ที่ ที่เรายังไม่เคยได้มันก็จะกลับมาให้เราสำหรับวันจันทร์นะครับคนที่ เเคยมีเรื่องของเงินค้างอยู่หรืออะไรก็จะได้มานะครับสำหรับวันจันทร์นะครับอ่าแล้วในเรื่องของความรักนะครับช่วงนี้อาจจะเรื่องของความรักก็เรื่องของอ่าเรื่องของการแต่งงานหรืออะไรอาจจะมีโปรเจกต์นะครับอาจจะมีโปรเจกต์หรือถ้าเรื่องของ การแต่งงานช้าก็ได้ถ้าคนมีคู่แล้วก็อาจจะมีของโปรเจกต์ประมาณนี้แต่เรื่องของสุขภาพก็ต้องระวังเรื่องของระบบท้องนะครับท้องอืดเพราะนั่งนานเกินนะครับท้องอืดเอาตามไพ่แล้วกันนะครับต่อไป Justice นะครับคนวันอังคารนะครับเขาบอกว่า เลขที่มาคือสามสี่ สามห้า สามแปด สามเก้า เก้าห้านะครับอันนี้ของวันอังคารอาจารย์ได้ไพ่ Justice ที่บอกนะครับไพ่ Justice หมายถึง เป็นไพ่เบอร์สิบเอ็ด นะครับย้อนนิดนึง วันจันทร์นะครับเป็นไพ่เลขห้านะครับห้านะครับอ่าตอนนี้ ของวันอังคารเป็นเลขสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดก็คือเรื่องของความโชคดีนะครับได้อะไรได้มาเรื่อยๆแสดงว่าคนวันอังคารช่วงนี้โชคดีนะครับ นะครับไพ่ใบนี้บอกว่าเวลาการงาน งานก็คืองานที่ถูกต้องงานที่ เอ่อเอาความถูกต้องมาเป็นหลักนะครับจะได้งานที่ดีๆนะครับหรืองานที่เอ่อที่เคยมีปัญหาก็จะประสบ กับคนที่มีให้ความช่วยเหลือเราได้เหมือนกันนะครับก็คือผู้ใหญ่อาจจะเมตตาช่วยเหลือนะครับสำหรับคนอังคารส่วนเรื่องของการเงินไพ่ใบนี้ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับได้แน่ๆนอนๆนะครับส่วนเรื่องของสุขภาพช่วงนี้ของสุขภาพก็ไพ่ใบนี้ถือว่าไพ่ดีสุขภาพแข็งแรงครับสำหรับคนวันอังคารนะครับโอเคต่อไปเราไปเรื่องของวันพุธนะครับวันพุธคือสี่ศูนย์ สี่สี่ สี่เจ็ด สี่เก้า แปดหกนะครับอ่ะ ของวันพุธได้ไพ่อะไรไพ่สแตงนะครับสแตง ไพ่ใบที่แปดนะครับในสำรับ นะครับไพ่ใบนี้บ่งบอกถึง ความอ่อนโยนอ่อนหวานนะครับความโอบอ้อมอารีนะครับเท่ากับคนวันพุธ ช่วงนี้อาจจะเรื่องของ เอ่อมีใจเมตตาต่ออะไรต่อสัตว์ต่อคนอื่นนะครับช่วยเหลือผู้อื่นนะครับแล้วก็ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของผู้หญิงที่เป็นผู้นำนะครับ ในเรื่องของการงานนะครับ ผู้หญิงก็อาจจะช่วยได้นะครับ ใครที่อยากพึ่งก็มองที่เป็นผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะครับ ก็จะช่วยเราได้นะครับสำหรับคนวันพุธนะครับ การงานไม่มีปัญหาสำหรับไพ่นี้นะครับ ใช้ความอ่อนโยนสยบความแข็งก้าวแค่นั้นเองนะครับ ส่วนเรื่องของการเงินตัวนี้ก็ได้มาแน่นอนไม่มีปัญหานะครับ ส่วนเรื่องของสุขภาพก็ สุขภาพของคนวันนี้ก็ไม่ใช่ปัญหาครับ ถือว่าโอเคนะครับ สุขภาพดีครับ ต่อไปไพ่ใบที่ พฤหัสเนาะ ถูกไหมครับ วันพุธอ่าต่อไปวันพฤหัส พฤหัสคือห้าศูนย์ นะครับห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด ห้าแปด และแปดแปดนะครับไพ่วันพฤหัสได้ไพ่ เดทนะครับเดทเดทหมายถึงความตายนะครับเดทคือสิ่งที่ สิ่งที่ไม่ดีนะครับอาจแสดงว่าคนวันพฤหัสนะครับอาจจะเกิดปัญหาขึ้นมานะครับงานอาจจะมีปัญหาแต่มันไม่ได้หมายถึงว่าพอมีปัญหาแล้วไพ่มันบ่งบอกว่าไม่ดีนะครับมันมีทางแก้นะครับนะครับไพ่ใบนี้มีทางแก้ครับเพราะมันอยู่ในพฤหัสเดี๋ยวอาจารย์จะบอกวิธีแก้ให้นะครับการงานมีปัญหานะครับที่เคยติดก็ยังติดอยู่นะครับเรื่องของการเงินก็เช่นกันนะครับก็ไพ่ใบนี้ก็ต้องระวังนิดนึงสุขภาพก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับไพ่ใบนี้นะครับแล้วก็วิธีแก้ของดาวของวันพฤหัสเห็นไหมครับพฤหัสมาจากเลขห้า นะครับ เลขห้าในโหราศาสตร์เพราะฉะนั้นวันพฤหัสได้ไพ่ไม่ดี ให้แนะนำว่าไปทำบุญไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับพระประจำตัวของเจ้าชะตาเกิดวันไหนไปไหว้พระวันนั้นเช่นเกิดวันจันทร์ไปไหว้ ปางห้ามญาติอย่างนี้นะครับเกิดวันศุกร์เราก็ไปไหว้ประจำ ปางที่เราเกิดก็ได้นะครับหาดูได้จาก Google เลยถ้าคนที่ไม่รู้นะครับอ่ะต่อไปสำหรับคนวันศุกร์นะครับได้หกศูนย์ หกสาม หกสี่ หกห้า หกเจ็ดย้อนนิดนึงครับเมื่อกี้อาจารย์บอกผมรู้ เลขสิบสามนะครับใบใบนี้สิบสาม นะครับ อ่ะหกศูนย์ หกสาม หกสี่ หกห้า หกเจ็ดของคนวันศุกร์นะครับวันศุกร์ได้ไพ่ อ่าเยี่ยมเลยไพ่ใบนี้ The Sun ไพ่แห่งความสำเร็จปรารถนาสิ่งใดสำเร็จไม่ว่าเรื่องการงานก็จะมีการงานที่เข้ามานะครับใหม่ๆเข้ามาหรือคนที่เคยมีการงานที่ค้างค้างไว้มันก็จะเริ่มส่งผลแล้วนะครับถือว่ามีความสำเร็จเข้ามาให้เราจับต้องได้การเงินก็จะมาได้จากเรื่องของการงานนี่แหละครับแล้วมันก็จะทำให้เรามีการงานการเงินที่ดีนะครับส่วนเรื่องของความรักก็จะเป็นความรักที่ถ้าคนที่ยังไม่เคยมีความรักก็จะมีความรักใหม่ขึ้นมานะครับคนที่ แต่งงานแล้วยังไม่มีลูกช่วงนี้อาจจะมีน้องก็ได้นะครับหรืออาจจะมีการออกรถป้ายแดงใหม่นะครับขนาดวิกฤตเศรษฐกิจอย่างนี้อาจารย์ขับรถไปข้างนอกอาจารย์เห็นยังเห็น รถป้ายแดงเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ คนออกป้ายแดงช่วงนี้ก็เยอะก็งงเหมือนกันนะครับแสดงว่าเศรษฐกิจเขาจับในงานที่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างมีคนเคยบอกว่าเงินมันอยู่บนอากาศ นะครับเราสามารถจับได้เลยเงินทุกอย่างอยู่บนอากาศเพียงแต่ว่าเราจะถูกจับ ต้องถูกโฉลกกับเราเปล่าแค่นั้นเองนะครับอ่ะต่อไปวันสุดท้ายนะครับวันสุดท้ายได้ วันเสาร์นะครับวันเสาร์ได้เลขเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามและเจ็ดแปดนะครับได้ไพ่ ดีอีกแล้วครับหนึ่งใบ The World นะครับไพ่ ของความสำเร็จเหมือนกัน The World ก็คือเอ่อเป็นไพ่ของเกี่ยวกับเรื่องของ ทั้งโลกเลยนะครับไม่ว่าการงานที่เคยค้างค้างแต่ไพ่ใบนี้บอกว่าที่เคยค้างค้างไว้ช้าจะสำเร็จนะครับที่เคยติดต่องานไว้คนวันเสาร์จะสำเร็จนะครับที่เคยอะไรไว้ค้างค้างค้างคามันจะกลับมาให้สำเร็จในช่วงเวลานี้นะครับอาจารย์ขอสิบห้าวันแล้วกันนะครับเพราะว่าเราสิบห้าวันเปิดทีเอาก็ขอว่าในสิบห้าวันนี้ก็จะเป็นวันที่โชคดีสำหรับคนวันเสาร์นะครับถ้าเลขโชคดีด้วยไหมลองไปดูนะครับเพราะว่าเลขที่ดีก็มีหลายวันเหมือนกันนะครับลองดูว่าจะเป็นของวันไหนจับให้ถูกแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็เรื่องของการงานนะครับการงานเมื่อกี้บอกแล้วการเงินก็เมื่อประสบความสำเร็จการเงินก็ต้องตามมาถูกไหมครับอันนี้แน่นอนอยู่แล้วส่วนเรื่องของความรักก็ ไม่มีปัญหาครับความรักที่เคย เอ่อเคยเกิดมันก็จะกลับมาเกิดเหมือนเดิมอาจจะเป็นรักกับคนต่างชาติก็ได้ต่างภาษาก็ได้ต่างอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าอันนี้มันมาจากทั่วโลกนะครับอ่ะประมาณนี้ก็ครบ นะครับเราก็มาครบทั้งเจ็ดวันแล้ว นะครับอ่ะ capture เลยครับอาจารย์ให้ capture เป็นไงครับเห็นไหมนะครับอาจารย์ให้ capture อึ๊บเห็นไหมครับอ่ะ นะครับ ของวันที่หนึ่งนะครับหนึ่งกันยา อ่ะหนึ่งเห็นนะสอง สาม capture โอเคครับ อาจารย์ลงแล้วนะครับ ถ้าใครดูไม่ทันก็ย้อนกลับนะครับและสิ่งที่อาจารย์อยากฝากก็คือ จะมีการเรียกโชคลาภอาจารย์จะมีเรื่องของแผ่นดวงพระราหูนะครับ แผ่นนี้ ขอโชคขอลาภคนที่ไม่เคยมีโชคมีลาภลองบูชาแผ่นนี้ไปดูนะครับหลายๆครั้งที่คนบูชาแผ่นนี้เข้ามาจะมีโชคมีลาภกลับไปหาเขาทุกครั้งนะครับ นะครับติดต่ออาจารย์ ที่เบอร์นี้ได้เลยครับ ในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ รวมค่าส่งแล้ว อี เอ็ม เอส ในประเทศนะครับ ติดต่ออาจารย์ก๋วยเตี๋ยวเลขเทวดาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด ห้า สอง สี่ สอง หก ไอ ดี ไลน์ คือ ดับเบิลยู เก้า เจ็ด หก สี่ นะครับ W ตัวเล็กนะครับ อ่า โอเคนะครับ capture เลยนะครับ ก็ทุกอย่างนะครับ ก็สำเร็จหมดนะครับ คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นอีกคลิปหนึ่งที่อยากให้แฟนคลับของอาจารย์นะครับ ไปเสี่ยงโชค พอได้ฟังได้เห็นไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนนะครับ เลขสวยๆ มาจากไพ่ดีๆนะครับ The Sun ก็คือไพ่ใบที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ลองดูนะครับ เอ้ย ไม่ใช่นะ The World ขอโทษที ไพ่ของคนวันเสาร์ อันนั้น ยี่สิบเอ็ด นะครับ The Sun เป็นไพ่เบอร์ สิบเก้า นะครับ อาจารย์ทวนนะครับ Devil นะครับ ของคนวันอาทิตย์ได้เบอร์ สิบห้า นะครับ ของคนวันจันทร์นะครับ The The Hierophant เลข ห้า นะครับ ของคนวันอังคาร Justice คือ สิบเอ็ด นะครับ ของคนวันพุธ Strength ได้เลขไพ่เบอร์ แปด นะครับ แล้วก็วันพฤหัส Death ได้ไพ่ สิบสาม นะครับ The วันศุกร์ The Sun ได้ สิบเก้า นะครับ แล้วก็วันเสาร์ได้ The World คือ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ทั้ง เจ็ด วันนะครับ ลองเอาไปรวมดูนะครับ ชอบสนใจก็ใส่ไป สาม ตัวเลย ซื้อลอตเตอรี่เอานะครับ เผื่อให้เขามีโชคมีลาภนะครับ แล้วก็สิ่งที่อาจารย์บอกบุญนะครับ ขอให้องค์พระแม่กวนอิม หรือบุญที่เราสร้างไม่ว่าจะเป็นสร้างของพระแม่กวนอิมนะครับ แล้วก็พระบาทน้ำพุนะครับ แล้วก็โรงพยาบาลสงฆ์เครื่องช่วยหายใจนะครับ ที่ก่อนหน้าที่ร่วมสร้างพระแม่กวนอิมแล้วอาจารย์ก็ขออนุโมทนานะครับ บุญทุกบุญที่ทำขอให้เป็นแสงสว่างนะครับ คนที่มีอะไรที่ปิดก็ขอให้เปิดกั้นให้มีแสงสว่างเปิดกั้นมีโชคมีลาภเข้ามานะครับ แล้วคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ขอให้หายนะครับ หายจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่ปาฏิหาริย์นะครับ และสิ่งใดที่ทำการอยู่ก็ขอให้สำเร็จลุล่วงไปให้ได้นะครับ ขอให้เกิดความสำเร็จมีโชคมีลาภกัน แล้วขอขอฝากในเรื่องของงานบุญให้ด้วยนะครับ สุดท้ายก็คงไม่มีอะไรมากกว่านี้นะครับ อยากให้เพื่อนๆนะครับ กับสมาชิกของอาจารย์ทุกท่าน กดไลค์นะครับ เครื่องหมายยกนิ้วนะครับ แล้วก็ช่วยบอกต่อนะครับ บอกต่อก็คือการแชร์นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ กดกระดิ่ง ติ๊งติ๊งเหมือนขายของเลย ติ๊งติ๊งนะครับ รับทั้งหมด แล้วเราจะไม่พลาดการติดต่อ ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดนะครับ หรืออาจจะเป็นการส่งเข้าไปในช่องของอาจารย์นะครับ ก็จะมีการรับรู้เห็นกัน แล้วอีกสุดสุดท้ายก็คือเรื่องของการบอกต่อกับเพื่อนฝูงนะครับ อ่า กระดิ่งเนี่ย มีคนโชว์กระดิ่งแล้วนะครับ แล้วก็โชว์ไปหัวเราะไป <laughs> ขอหัวเราะด้วยคน <laughs> นะครับ แล้วก็ บอกต่อนะครับ บอกว่าทักษา เลขเด็ด นะครับ ไม่ว่าคลิปของอาจารย์ท่านไหนเนี่ยออกหมดเลย เลขดับก็ไม่เห็นให้เห็นเลย ก็ดับจริงๆนะครับ ไม่ว่าบนหรือล่าง ก็ขอฝากนะครับ ฝากให้กดไลค์กันเยอะๆนะครับ อาจารย์อยากเห็น หนึ่งแสนวิวนะครับ อาจารย์อยากอยากเห็นอยากเห็น หนึ่งแสนนะครับ ให้ให้อาจารย์ชื่นใจ ให้อาจารย์ต่ายชื่นใจนะครับ เพราะว่าอันนั้นคือเป้าหมายสูงสุดของการทำ YouTube นะครับ ก็อยากอยากให้ท่านผู้ชมช่วยกันเยอะๆ และอาจารย์ก็ต้องขอบคุณล่วงหน้า เพราะว่าหลายหลายครั้งที่บอกก็จะมีแฟนคลับที่ส่งมาทางไลน์ว่าช่วยกดแล้วนะ แชร์ทุกครั้งเลยนะ ขอขอบคุณนะครับ สุดท้ายจริงๆก็ขอให้ มีโชคมีลาภสำหรับงวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับ เฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ตึ๊บ